ถ้างั้นเอานี่ไปกิน วิชาระเบิด เฮิดเฮิดเฮิด เฮิด เป็นไง เจ็บไหม ถ้าไม่เจ็บแล้วก็ อย่ามีชีวิตอีกนะ มูซอน <laughs> เปี้ยง ปิดได้ ปิดได้อย่างนั้น อ้าว เป็นไรล่ะ เน็ตกระตุกสิ นี่แน่ อุตส่าห์อ่อนให้ <laughs> อุ๊ย ว่าไง เดินคู่เลยนะ ถ้างั้น กระบวนท่าที่หนึ่ง ปืนกระบอกสั้น โอ๊ย <coughs> เจ็บเล็กน้อย ถ้างั้นอีกรอบ วิชาระเบิด เฮ้ย เจ็บใช่ไหม คนจีน เนอะ เป็นไงล่ะ แกอยู่เบื้องหลังสแกมเมอร์เหรอ ฮะ มา เจออีกหน่อย นี่ใครเนี่ย คนใหม่ หลังคาเหรอ ฟันเข้าไป ตื่นเต้นนะ เป็นไง นี่แน่ โดนระเบิดของฉันไป ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ มุซาน อุ๊ย เจ็บเหมือนกัน แต่ฉันก็ยอมแลก ถ้าฉันกินยาให้แกเห็น ฉันละคงจะคนคออ่อนแอสินะ นี่นะ เอากระโดด กระโดดเด้ง โอ้ย นี่นะ คนละหมัดไหม หมัด คนละหมัด เอ้ย ไปไหน บินหนีเหรอ ยิง ไม่โดนอีก เฮ้ย ฝากไว้ก่อน เขย่าแป๊ก แป๊ก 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 เออ นี่นะ สู้นอกวงก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ย คือ เข้าข้างหลังซะ เป็นไง เจ็บไหม อ้าว เอาบิ้วกัน ฝากไว้ก่อนเถอะ เลือดจะหมด เข้าวงก่อนนะ บายบาย นี่นะ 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 หนีเข้าวงเหรอ คิดว่าจะรอดอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นหรือ อยู่ข้างบนเหรอครับ คุณอิทาจิ นี่นะ โอ้ย มีบิวช่วยชีวิตไว้นะ เล่นบนต้นไม้ เดี๋ยวนะ